สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับที่ปรึกษาการขายนะครับ บริษัทซูซูกินิธิบูลท่าทองพิษณุโลกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปใช้หรือไปทำวิธีการนะครับ ตั้ง Cruise Control ของรถ SUZUKI SWIFT GLX กันนะครับว่าตั้งแบบไหนนะครับ ในขณะที่เราใช้ Cruise Control ของรถ SUZUKI SWIFT GLX กันนะครับ เดี๋ยวมาตามไปดูกันเลยนะครับ ครับแล้วนี่นะครับก็เป็นเจ้าตัว Cruise Control ของรถนะครับ ใน Swift GLX นะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปตามกันไปเลย ครับแล้วตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในรถ SUZUKI SWIFT GLX นะครับมาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการตั้ง Cruise Control ทำยังไงนะครับ นี่นะครับจะเป็นพวงมาลัยของรถ SUZUKI SWIFT นะครับ และตัวนี้จะเป็น Cruise Control นะครับผมและเราก็มาดูที่สัญลักษณ์นะครับตัวนี้นะครับคล้ายๆรูปนาฬิกานะครับ ให้เรากดสัญลักษณ์ให้ขึ้นที่หน้าจอนะครับพอขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เรากดแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ให้รถวิ่งที่ความเร็วมากกว่า 60 นะครับ แล้วเราก็สามารถกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ตัวที่โยกขึ้นโยกลงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มคำว่าเซตกับคำว่า reset นะครับเราให้เราโยกคำมาคำว่า reset ให้เราโยกมาคำว่าเซตนะครับ ลงมาหนึ่งครั้งครับปุ๊บแล้วเราก็สามารถยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลยครับ นี่ก็คือตั้งง่ายๆแบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่คือวิธีการตั้ง Cruise Control นะครับ ให้มันควบคุมความเร็วตามที่เราต้องการนะครับ หรือเราจะเหยียบความเร็วให้มันสูงขึ้นแล้วเราค่อยกดคำว่าเซตก็ได้นะครับ อันนี้ผมขับอยู่ที่ประมาณ 75 ครับผม หรือแล้วคราวนี้เราสมมติเราไปเจอรถข้างหน้านะครับ เราแตะเบรกปุ๊บรถก็จะตัดเป็นความเร็วปกตินะครับผม ตอนนี้รถก็อยู่ความเร็วปกติธรรมดาที่เรายังไม่ได้ตั้ง cruise control นะครับ แต่คราวนี้เราต้องการอยากจะให้มันกลับมาเป็นตัวที่เราตั้งไว้นะครับ ให้เราโยกขึ้นเป็นครับโยกโยกเป็นสัญลักษณ์บวกหรือ reset ด้านนี้นะครับ พอโยกขึ้นปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นความเร็ว เท่าที่เราตั้งไว้แบบเมื่อสักครู่เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ การตั้งรถ Suzuki ตั้ง cruise control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติของรถ Suzuki GLX ง่ายมากเลยนะครับผมนี่แหละครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการตั้งควบคุมความเร็วอัตโนมัติหรือ cruise control ของรถ SUZUKI SWIFT GLX นะครับ นี่ก็คือรถ SUZUKI SWIFT GLX นะครับเป็นคันสีนี้เลยนะครับ ที่เราแต่งมาแบบสวยงามมากเลยนะครับ ของเราจะเป็นบริษัท Suzuki นิติบูลท่าทองพิษณุโลกนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ครับแล้วเราจะเห็นได้ว่านะครับในรถ SUZUKI SWIFT GLX นะครับ ยังเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ แล้วมีแอร์แบ็ก6ลูกด้วยนะครับ ในตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบคันของรถ Suzuki GLX กันนะครับว่าเป็น ยังไงบ้างนะครับตามไปดูกันเลย ครับแล้วนี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับของรถ SUZUKI SWIFT GLX ตัวท็อปสุดของเราเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ 83 แรงม้า หัวฉีด Duo Jet นะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม และเราจะเห็นได้ว่านะครับ ด้านหน้าสุดนะครับ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ จะมีไฟ Daylight Running Time ในตัวโคมไฟด้วยนะครับ นี่นะครับ ไฟ Daylight Running Time จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับผม และในตัวรถนะครับ ยังมาพร้อมกับล้อแม็ก ล้ออลลอยขอบ 16 นะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นล้อแม็กเลยนะครับ และยังมีนี่นะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ เห็นไหมครับ และนี่ก็จะเป็นด้านท้ายของรถ SUZUKI SWIFT GLX นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราแต่งสเกิร์ตรอบคันพร้อมสปอยเลอร์นะครับ มาเรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เราติดสติกเกอร์นะครับผม เป็นรถสีนี้เลย สวยงามมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถทดลองขับนะครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการ ตั้งล็อกความเร็วอัตโนมัติ หรือ Cruise Control ของรถ SUZUKI SWIFT ตัว GLX นะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับจะเป็นรถ Eco Car ที่ มี ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Cruise Control มาในตัวรถด้วยนะครับ ซึ่งใน Suzuki Swift นะครับ ยังเพิ่มความปลอดภัยมาด้วยในการขับขี่นะครับ เพิ่มดิสเบรก4ล้อกับแอร์แบ็ก6ลูกมากันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมทำคลิปที่มีประโยชน์กับทุกท่านที่ใช้รถ Suzuki นะครับ วันนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ กับ Chaiwat Ru Channel นะครับ วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
I got tough skin. I got tough skin.
I got tough skin. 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 I got tough skin.